สวัสดีค่ะเอนะคะ วันนี้เอกก็พามาดูที่แปลงนี้นะคะ เป็นที่จัดล็อกนะคะ แล้วก็ออกโฉนดพร้อมโอนเรียบร้อยแล้วโฉนดครุฑแดงนะคะ อยู่ในตัวเมืองเลาขวัญเลยนะคะ ก็คือเรียกว่าห่างจากเลาขวัญนะคะ จากในตัวเมืองว่าที่ว่าการอำเภอเลาขวัญกับสถานีตำรวจเนี่ยค่ะ500 เมตรนะคะ แล้วก็ เข้ามาทางซอยไปรษณีย์นะคะ ก็300 เมตร แล้วห่างจากโรงพยาบาล1 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ห่างจากเวสเกตอะค่ะ อยู่ที่ประมาณ 120 กิโลเมตรนะคะ ทางทิศตะวันตกทางด้านนี้นะคะ ก็คือเป็นทิศที่ว่าออกไปตัวเมืองนะคะ ก็คือทางทิศนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ คือที่มันจะมีขนาด 200 ตารางวา 1 ไร่ ถ้าก็ 200 ตารางวาขายอยู่ที่แปลงละ 450,000 นะคะ แล้วก็ แปลงที่ 1 ไร่ก็จะขายอยู่ที่ 800,000 นะคะ 1 ไร่ขนาด 1 ไร่อยู่ที่ 800,000 นะคะ แล้วก็อยู่ติดกับถนนคอนกรีตมีเพื่อนบ้านนะคะ น้ำไฟรอบแปลงเลยนะคะ เรียกว่าน้ำไฟอยู่หน้าแปลงนะคะ ถนนคอนกรีตนี่นะคะ ติดถนนคอนกรีตทุกแปลงนะคะ ก็คือเรียกว่ามีหลักหมุดโฉนดพร้อมโอนทุกแปลงเลยนะคะ นี่ค่ะนี่คือจะเป็นเขตนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นหมุดแต่ละแปลงนะคะ ก็คือจะมีเนื้อที่แต่ละแปลงก็คือจะมีอยู่ที่200 ตารางวา 200 ตารางวาอยู่ที่ 450,000 นะคะ แล้วก็ขนาด 1 ไร่อยู่ที่ 800,000 นะคะ คือราคานี้คือมาพูดคุยได้ที่หน้าแปลงนะคะ มา สนใจมาดูก่อนได้นะคะ อยู่ในตัวเมืองเลยและมีเพื่อนบ้านรอบๆเลยนะคะ ถ้าเกิดทางทิศที่มีเห็นวิวเขานี้นะคะ ก็คือจะเป็นทิศตะวันออก ทิศ ตะวันออกนะคะ ถ้าเกิดเป็นทางด้านนี้ที่มีบ้านเพื่อนบ้านว่านเนี่ยค่ะ ที่ตอนนี้ก็จะเป็นทิศใต้นะคะ ถนนจะอยู่ทางทิศเหนือและทิศตะวันออกนะคะ แล้วก็ ที่ถนน คือ ที่ทุกแปลงค่ะ จะอยู่ติดกับถนนสาธารณะหมดเลยนะคะ เรียกว่าเข้าออกสะดวกค่ะ ที่ในแปลงอันนี้ก็คือทำถนนสาธารณะเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ ขนาดถนนก็คือจะอยู่ที่ 6 เมตรนะคะ โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนทุกแปลงนะคะ ทางด้านนี้จะเป็นทิศตะวันออกนะคะ ถ้าเกิดเป็นทางทิศนี้จะเป็นทิศเหนือนะคะ อยู่ที่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ที่แปลงนี้นะคะ ก็คือมีขนาดอยู่ที่ 200 ตารางวา 1 ไร่นะคะโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนทุกแปลงค่ะ นี่นะคะ ถ้าสนใจก็มาดูจับจองได้เลยนะคะ ที่แปลงนี้นะคะ อยู่ในชุมชนเลยค่ะอันนี้อยู่ในตัวเมืองเลาขวัญเลยนะคะ แล้วก็เป็นที่ที่สูงถมแล้วพร้อมปลูกสร้างบ้านเรือนได้เลยนะคะ นี่ให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ มาจับจองแปลงได้เลยนะคะ สนใจทักมาได้เลย ขนาดอยู่ที่ 200 ตารางวา แล้วก็ขนาด 1 ไร่อยู่ในตัวเมืองเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ 200 ตารางวาอยู่ที่ราคา 450,000 นะคะ แล้วก็ขนาด 1 ไร่อยู่ที่ 800,000 ค่ะ ก็คือเรียกว่าราคามาพูดคุยต่อรองได้ที่หน้าแปลงนะคะ อยู่ที่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ห่างจากกรุงเทพนะคะเริ่มต้นจากเซ็นทรัลเวสเกตก็จะอยู่ที่ประมาณ 120 กิโลเมตรนะคะโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนทุกแปลงค่ะ